วิธีใช้แอปเขียวในการดูค่าเงินนะครับ ใครที่ใช้ iOS นะครับ คุณไปที่ App Store นะครับ ใครที่ใช้ Android คุณไปที่ Play Store นะครับ แล้วค้นที่ข้างบนนะครับ และพิมพ์คำว่า Super Rich Thailand นะครับ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนะครับ คุณพิมพ์คำว่า Super Rich นี่นะครับ มันจะขึ้น Thailand ปุ๊บ คุณก็คลิกไปนะครับ นี่นะครับ นี่พอดีผมโหลดมาละมันจะเป็นสีเขียวๆแบบเนี้ย เรื่องการเงินอะ Super Rich ที เอช นะครับ นี่ครับ พอคุณโหลดมาปุ๊บ คุณก็เปิดปุ๊บ นี่มันก็จะขึ้น เนี่ยหน้าแรกเนี่ยก็จะมีคุณไม่ต้องสนอะไร คุณไปที่ช่องสองปุ๊บเนี่ยก็จะมีเรทเงินทั้งหลายทั้งปวงอยู่นี่ คุณอยู่ที่ไหน ในกรุงเทพหรือปริมณฑลคุณก็กดเนี่ย สาขามันอยู่ไหน วิภาวดี สำนักงานใหญ่เดอะมอลล์เซ็นทรัลพระรามสองคุณก็กดไปแค่นั้นเอง เนี่ย อยู่ไหน ก็ไปซื้อที่นั่นนะครับ หรือไม่คุณอยากรู้กลัวมันไม่ชัวร์คุณก็โทรศัพท์เนี่ยเบอร์โทรข้างบนเนี่ยกดไปเลยเนี่ยศูนย์สองสองห้าสี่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 เนี่ยโทรไปได้เลยนะครับ ฝากไว้นะครับ ถ้าคุณมาแล้วคุณเปลี่ยนภาษาให้เป็นก็ไปที่สามขีดสามจุดด้านล่างเนี่ย เนี่ยตั้งค่าเนี่ย ก็จะมีภาษาเนี่ยตอนแรกเป็นภาษาอังกฤษใช่ป่ะก็เปลี่ยนมาเป็นไทยแค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับ แค่นี้สวัสดีครับ